ปล่อยมันปล่อยมัน ไม่ได้ยังไงอย่างนี้แล้วกักเห็นไหม กักอีกแล้ว
โลมา
มันโลมันโลลงได้อย่างเงี้ย
ใกล้รถเกินไป
โลอย่างงี้มัน ตก
เออไปไป
ครับสวัสดีครับ พี่น้องชาวร่มบินนะครับ วันนี้ ก็ ผมจะมาบอกวิธีการ landing นะครับหรือว่าการลงของการเล่นพารามอเตอร์นะครับ ผมเคยมีปัญหามากนะครับเกี่ยวกับการเล่นพารามอเตอร์ในการ landing เพราะว่า ร่มผมก็ไซส์ S แล้วก็เครื่องเป็นเครื่องเครื่องไทยนะครับน้ำหนัก หนักมากครับที่ผมเล่นตอนนี้ก็ ประมาณสามสิบแปดกิโลนะฮะ ทีนี้ มันมีปัญหามากครับตอนจะ landing ถ้าดูคลิปนะครับถ้าดูคลิปก็จะเห็นว่า ผมซ้อมลงนะครับโดยที่ แบบไม่มีหลักการอะไรเลยนะครับ ผมว่าปัญหานี้ก็คงจะเกิดขึ้นกับ นักบินใหม่ทุกทุกท่านนะครับในการลงเพราะว่า จังหวะเบรกจังหวะมือเรายัง ไม่รู้จุดที่จะทำให้เบรก อะไรหยุดตรงไหนนะครับเดี๋ยวผมวันนี้เลยมาทำเป็น คลิปวิดีโอแล้วก็เป็น animation ให้เห็น ได้ชัดเจนครับผมอาจจะมีบางท่านที่ คุ้นเคยกับการลงแบบอื่นนะครับอันนี้ผมก็แล้วแต่ท่านถนัดนะครับแต่ผม มีวิธีลงที่หลายคนก็ใช้กันแล้วก็ผมได้ ทดลองแล้วก็ โอเคครับผมถือว่าการลงแบบนี้ ดี ดีกว่านะครับดีกว่าการลงแบบอื่นทั่วๆไปนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปดูคลิปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคลิปนะครับที่เบื้องต้นนะครับสังเกตนะครับว่าผมจะ เบรกร่มมาตั้งแต่ไกลๆครับความสูงก็ไม่ได้นะครับความสูงก็แค่ สองถึงสาม เมตรจากพื้นนะครับ ผมกะจะลงแบบนิ่มนวลนะครับทีนี้ดูดูนะครับเนี่ยมือผมอยู่ตึงอยู่ที่หูเบรกร่มนิดหนึ่งแล้วแล้วก็ เหมือนร่มไม่มีแรงยกแล้วครับตอนนี้เรามาถึงพื้นมันก็ เรียบร้อยครับแล้วก็นั่งกับพื้นอย่างเงี้ยครับ ที่เห็นในคลิปก็คือการลงที่ผิดวิธีนะครับเพราะว่าการลงที่ถูกวิธีนั้นก็คือต้องสร้างแรงยก ให้ร่มได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับในการลง นะครับผมก็ แล้วเราจะสร้างแรงยก ใต้ปีกร่มยังไงครับให้ได้เยอะที่สุดก็คือต้อง ให้มีความเร็วของร่มนะครับ อันนี้หลายท่านก็ทราบดี ร่มยิ่งเร็วยิ่งแรงยกยิ่งดี ยิ่งเบรกได้ ดีที่สุดนะครับ แล้วแรงยกนั้นจะสร้างยังไงครับ ก็เดี๋ยวผมจะเอา อ่าเป็นต่อไปเป็น animation มาดูเป็นภาพการ์ตูนให้ท่านนะครับ ดูระยะการดึงการอะไรนะครับ ทีแรกนะครับก็ต้อง อ ผมใช้ประมาณ ถ้าผมจะ landing ผมก็จะมาประมาณ ผมจะวัดเอาประมาณกะประมาณสักหกเมตรจากพื้นนะครับ วัดจากขาเราขึ้นมานะครับ หกเมตรจากพื้นเนี่ย ก็ ให้เราชูมือนะครับ ชูมือ ให้ร่มมันชุดตัวลงไปเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับว่ามันเร็วเพราะว่า เราจะเบรกเอาตอนสุดท้ายนะครับ อันนี้คือเราสร้างความเร็วให้ร่มแล้วก็สร้างแรงยกให้ร่มนะครับ ถ้าความสูงไม่ได้หกเมตร ก็จะไม่ได้เบรกเบรกก็จะไม่อยู่นะครับ ถ้าต้องต้องอยู่ที่ ความสูงประมาณหกเมตรนะครับ หรือถ้ากะไม่ได้ก็ประมาณเสาไฟฟ้าแรงต่ำนะครับ ก็นั่นแหละครับหกเมตร ขึ้นไปนะครับ เป็นเจ็ดเมตรแปดเมตรก็ได้ครับ แต่อย่าต่ำนะครับ แต่ห้าเมตรสี่เมตรนี่ แรงยกใต้ปีกก็ยังถือว่าใช้ไม่ได้นะครับ ทีนี้ ผมผมจะเอา animation ให้ดูนะครับ ว่าเราจะเบรกอยู่ได้ยังไงครับ หลายท่านมีปัญหานะครับ ดูคลิปนี้แล้วนะครับ ลองไปปรับปรุงในการลงของท่านนะครับ ผมว่า ท่านจะ ไม่หลงทางนะครับ ว่า ต้องกักต้องเบรกอะไรประมาณไหนครับ ดูดูให้ละเอียดแล้ว ผมจะค่อยบอกนะครับ ผมมีปัญหาอย่างที่เคยบอก ผมลงกว่าจะลงได้เนี่ยโอ้เยอะมากครับ สามสิบสี่สิบไฟผมยังยืนไม่ได้นะครับ ผมก็เลย พอผมทำได้แล้วผมก็เลยมาบอกเพื่อนๆนะครับเพื่อท่านท่านใดที่ยัง ไม่ได้หรือว่าฟังอาจารย์ไม่เข้าใจมาดูคลิป ทำให้คิดภาพออกนะครับ เพราะผมทำเป็น animation เอาไว้นะครับ เดี๋ยวมาดู animation ช้าๆกันเลยนะครับ ผมจะพูดไปด้วยนะครับ อธิบายไปด้วยนะครับ ครับเมื่อเราจะจะ landing นะครับ เข้ามาครับ แล้วก็หันหน้าเข้าสวนลมนะครับ แล้วก็ผ่อนเครื่องให้สุดเลยนะครับ ไม่ต้องเติมไม่ต้องเร่งเลยนะครับ พอเข้าที่ประมาณขาเราประมาณหกเมตรนะครับ ยังเข้าให้แขนเราต้องชูแขนไว้นะครับ อย่าเพิ่งไม่ทำชูตลอดนะครับ เดี๋ยวผมจะทำภาพเคลื่อนไหวดูครับ ชูแขนนะครับ แล้วก็ปล่อยให้มันร่มตกลงมาเลยนะครับ ตกลงมาที่ระยะหนึ่งเมตรแล้วครับ พอถึงระยะหนึ่งเมตรนะครับ วัดจากขาเรานะครับ ถ้าเราดึงสายเบรกนะครับ เข้ามาที่ ที่ประมาณหูเรานะครับ ช่วงนี้ร่มจะยกตัวแล้วก็ ทำให้เราลอยไปกับ ระนาบกับ พื้นดินนะครับ ในระยะระนาบนะครับ ช่วงนี้นะครับ หนึ่งเมตรสุดท้ายปุ๊บนะครับ ดู step ต่อไปเลยนะครับ step ต่อไปก็คือ ช่วงที่เรามาถึงระยะห้าสิบ เซนติเมตรเหนือจากพื้นดินนะครับ มือเราอยู่ที่เอวนะครับ สังเกตดูครับ มืออยู่สังเกตที่มือนะครับ อยู่ที่เอวนะครับ ครับ ต่อไปก็ให้ร่มไปเรื่อยๆนะครับ ตกที่ประมาณ ดูต่อนะครับ ประมาณหนึ่งฟุตครึ่งนะครับเมื่อเราเตรียมเบรกสุดนะครับ ระยะนี้เลยจากหนึ่งฟุตหนึ่งฟุตครึ่งให้เบรกสุดเลยครับ เหยียดแขนสุดนะครับ สังเกตแขนนะครับ เบรกสุดแล้วก็วิ่งนะครับ ครับ ถ้าท่านทำได้แบบนี้นะครับ รับรองว่าท่านจะลง สู่พื้นได้อย่างนิ่มนวลนะครับ มันจะ ไม่ให้เครื่องจิกเรานะครับ เพราะว่าเราสร้าง แรงยกให้ระนาบไปกับพื้นนะครับ ให้เราไปกับระนาบไปกับพื้นดินไม่ใช่ว่าจิกลงนะครับ ที่มีปัญหาก็คือเครื่องพาเราจิกลง เพราะว่าเราไปกักลมไว้นะครับ ถ้าทำตามนี้แล้วผมว่า ท่านจะลงได้อย่างรวดเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ ดีนะครับ แต่ในที่นี้ก็คืออากาศปกตินะครับ ไม่ใช่มีลมนะครับ ถ้ามีลมก็ ก็ใช้แบบเดิมก็ได้ครับ แต่ต้อง เบรกช้ากว่านี้นิดหนึ่งนะครับ ให้ชะลอชะลอการเบรกไว้นะครับ จะถ้าจำไว้ครับ ถ้ามีลมก็เบรกช้า ถ้า ถ้าไม่มีลมก็เบรกให้เร็วนะครับ เบรกให้เร็วตาม step ตาม animation นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ อันนี้ให้ดูอีกทีนะครับ ดูสังเกตแขนดีๆนะครับ ชูแขนนะครับหกเมตรชูแขน ทิ้งตัวลงมาที่หนึ่งเมตรนะครับขักคักเข้าดึงเข้าหูนะครับ ห้าสิบเซนดึงประมาณหนึ่งเอวนะครับ หนึ่งจุดห้า ฟุตเตรียมเบรกนะครับ อันนี้เลย หนึ่งจุดห้า ฟุตลงมาเบรกให้สุดครับ ยืดแขนให้สุดเลยนะครับ ดูครับ เห็นไหมครับ ถ้าแบบนี้นิ่มนวลแน่ๆครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ อีกทีครับ ชูแขนนะครับหนึ่งเมตรสุดท้ายดึงเข้าหูปุ๊บนะครับ ห้าสิบเซนแขนดึงเข้ามาตรงเอวครับ แช่ไว้นิดนึงนะครับ ตกลงไปที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ฟุตเหนือเหนือเท้าแล้วนะครับ แล้วก็เตรียมเบรกสุดนะครับ เบรกสุดนะครับ นี่ครับแขนยืดสุดนะครับ นี่ครับ แล้วก็อย่าลืมวิ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวหัวทิ่มเอานะครับผม โอเค คลิปนี้ก็คงมีประโยชน์นะครับสำหรับท่าน ที่ยังมีปัญหาในการลงนะครับ ครับ ตอนนี้ก็มาดูว่าผมลง นิ่มนวลขนาดไหนนะครับ